อ๋อจริงด้วย ครูยังไม่ได้รับการตอบแทนเลย การตอบแทนเหรอ โหนั่นสิคะ ครั้งนี้เราได้รับความช่วยเหลือมามากมายจากชาลีงั้นต้องตอบแทนแบบสมน้ำสมเนื้อ เอ๊ะ การตอบแทนที่คุณครูพูดถึงไม่ใช่อะไรอย่างนั้นหรอกเหรอ รูปหัวแมวเหมียวจิเสะ ฮะ พูดถึงเรื่องอะไร
Yesterday.
อ้าวจริงสิ ถ้ามาแล้วได้ลูบหัวของน้องแมวชิเสะที่น่ารักของชมรมหญิงหยางก็ทำได้นะคะ เมียว ก็ชิเสะยุ่งอยู่กับงานชมรมหญิงหยางอ่ะ ตอนแรกเราตกลงกันว่ายังไง ครูรูปนิยาแทนแล้วกันนะ
ว้าว
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยว
มานี
เดี๋ยว่คุณครู เรื่องนั้นฉันล้อเล่นนะเพราะคือว่า อ่ะ เดี๋ยวสิคะคุณครูทำทำหน้าน่ากลัวแบบนั้นทำไม
โดนเรียบร้อย ส่งเขามาดิ
อ้า
เป๊ทำหน้าน่ากลัวทำไม
สาแก่ใจครูยิ่งนัก
หลอกครูมาลูบแมวแต่ไม่มีแมวให้ครูลูบ
ว่าเธอนี่แหละ
ส่งเขามาดิ